ฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินบอก
เธอถามใคร
<laughs> สวัสดีครับ อยู่กับน้องปุ้ยนะครับอ่าน้องปุ้ยก็จะเจอกันที่คลิปที่แล้วนะครับ ไปที่อะไรนะ ชายสมัย
ใช่สมัย
เนาะแถวแถวอ่าตลิ่งชันนะครับ วันนี้เราพามาอีกหนึ่งร้านร้านอะไรเอ่ย
ชื่อร้านบูนา
Bunaorganiccoffee นะครับ ก็เป็น cafe อีก cafe หนึ่งเนาะแถว
บางนา
บางนา <laughs> มาไกลมาก ซึ่งร้านนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบ
ชาติ
ใช
เขียว่ธรรมชาติ
อ่า นะครับ ก็คือบริเวณร้านนอก นอกร้านเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยแบบต้นไม้นะครับ ตกแต่งด้วยเฟิร์นนานาชนิดเลยนะครับ พื้นที่เยอะนะครับ เข้าไปข้างในก็จะเป็นสไตล์แบบคล้ายๆเหมือน เอาประดับตกแต่งด้วยไม้ผสมกับคอนเทนเนอร์มั้ง อืม แบบโดยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่นั่งเยอะพอสมควรมีเหมือนเป็นเขาเป็นรูปตัวตัวยูอ่ะ อืม เป็นรูปตัวยูนะครับ
ใช่ครับ
คือตัวบาร์ที่สั่งอาหารก็จะอยู่ตรงกลางร้านนะครับ เขาก็จะมีอาหารออร์แกนิกให้เลือกเยอะด้วยมีผัก พวกสลัดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เมนูอาหาร แล้วก็พร้อมกับพวกเครื่องดื่มก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ส่วนมุมถ่ายรูปที่นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เยอะมากนะครับ มันเป็นกิมมิคของร้านนะร้านเนี้ยตอนเก๋มาก
อ่า อ่ะหนึ่ง แห่งประเทศไทย
เออ
เรื่องประเทศไทยไม่มันจะถ่ายทำไม
ช่วงนี้เราจะพาออกออกนอกเมืองนิดนึงนะครับอ่ะเมื่อกี้มี member เข้ามาแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับพี่อาร์มอีนะครับ แล้วก็ พี่ปุ้ยอ่ะปุ้ย
ครับ
ชวนหน้านิดนึงอ่ะแล้วก็น้องแนทนะครับไกลๆแล้วก็จะมีเด็กน้องแนทเด็กน้องแนท <laughs> อ่าวันนี้เรามากันห้าคนนะครับ เรามาแถว coffee แถวอ่าแบริ่งเนาะชื่อร้าน
Buna cafe ครับ
เอ้ยมีออร์แกนิกด้วย
ออร์แกนิค
อ่าใช่เพราะว่าร้านนี้เขาจะเด่นเรื่องอาหารที่เป็นออร์แกนิกนะครับ เป็นพวกสลัดต่างๆนะครับ ที่น่าจะรับมาหรือไม่แน่ใจว่าจะปลูกเองหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาให้อีกทีหนึ่งเนาะซึ่งก็จะมีทั้งอาหารเครื่องดื่มนะครับนะครับ ราคาล่ะ
ไม่แพงครับ
อ่าราคาไม่แพงนะครับ
ไม่เสียตังค์เลย
ไม่เสียตังค์เลย
ใช้มสามสามครับ
ใช้หมอสามสามครับ
อ๋อ
บอกเขาเรา
ทุกคนทุกคนได้สิทธิ์มสามสามกันหมดเลย อ่าก็คือร้านนี้สามารถใช้สิทธิ์มสามสามหรือเรารักกันได้ด้วยนะครับอ่ะใครอยากมาก็แนะนำได้นะครับร้านนี้ถือเป็นอีกหนึ่งร้านเนาะแถวแบริ่งนะครับ อ่าถ่ายรูปไปแล้วเดี๋ยวโชว์ให้ดู ยังไงก็ร้านนี้ฝากไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง <laughs> Chawave สองสามด้วยครับ บ๊ายบายพร้อมยังอ่ะพี่อาร์พร้อมแล้ว อ่า ตอนนี้เราอยู่กับวันนี้ ทำไม
เอามา
ชามีคอนเทนต์
เอ้ยเหี้ยั
สวัสดีคร บ
อ๋อจิ้งเหลน
สัตว์ <laughs>